เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณมินนี่ครับคุณผู้ฟัง ผมขออนุญาตเจ้าของเรื่องแล้วนะ ขอเรียกคุณมินแล้วกันจะได้เรียกชื่อกันง่ายๆ เรื่องนี้ครับมันเกิดขึ้นในตอนที่คุณมินเธอย้ายที่ทำงานใหม่ ย้ายมาอยู่ย่านใจกลางกรุง ซึ่งบริษัทใหม่ที่คุณมินทำงานเนี่ยมันจะอยู่ในตึกออฟฟิศที่เปิดให้เช่าครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นออฟฟิศเช่า พวกที่จอดรถอะไรแบบนี้มันจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ คือถ้าเกิดว่ามันเป็นออฟฟิศยุคใหม่ๆหรือว่าตึกรุ่นใหม่ๆนะครับคุณผู้ฟังมันจะเหมือนกับว่ามีที่จอดรถบริการในตัว แต่บริษัทของคุณมินน่ะมันจะเป็นบริษัทที่อยู่ในตึกเก่าหน่อย เพราะฉะนั้นออฟฟิศมันก็เลยมีที่จอดรถจำกัด แต่ถึงอย่างนั้นครับทางบริษัทก็มี budget ให้นะเหมือนกับว่าไปเช่าที่จอดรถเอาอะไรแบบนั้น มีการดีลกันเอาไว้แล้วครับเป็นลานจอดรถของห้างห้างหนึ่ง ที่เสียรายเดือนประมาณเดือนละ 2,500 บาท ในช่วงแรกอ่ะคุณมินเธอพยายามเดินทางด้วยรถไฟฟ้า แล้วก็เอาไอ้เงินค่าใช้จ่าย 2,500 ที่บริษัทให้เอาไว้ เอามาเก็บแทนมาใช้ในการเดินทางแทน แต่พอนานวันเข้าครับเริ่มเหนื่อยทีนี้ เช้าคนก็แน่น เย็นคนก็แน่น ยืนต่อคิวขึ้นรถไฟฟ้ากันนานสุดๆ โดยเฉพาะสถานีที่คุณมินต้องลงอะครับ คนยิ่งเยอะใหญ่เลย ซึ่งจนท้ายที่สุดเธอก็เลยเลือกที่จะจอดรถที่ห้างที่ว่านี้ ที่ทางบริษัทดิวที่เอาไว้ให้ ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าลานจอดรถของห้างนี้มันเป็นห้างเก่าอะนะครับ แล้วก็มีการจอดแบบรายชั่วโมง แบบข้ามคืนก็มีเหมือนกัน แต่สำหรับคุณมินครับ เธอจะเลือกจอดเฉพาะช่วงกลางวันเท่านั้น โดยเรื่องราวในวันนี้มันก็เริ่มต้นจากที่จอดรถของห้างเก่าที่ว่านี้เนี่ยแหละครับ จริงๆแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนก็มีเรื่องของลานจอดรถเหมือนกันนะ คุณผู้ฟังย้อนกลับไปฟังได้ มันจะเป็นลานจอดรถชั้นใต้ดินของตึกเก่า แต่ของคุณมินนี่ก็หลอนเหมือนกันนะครับ แต่หลอนคนละแบบ อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ลานจอดรถของห้างที่ว่านี้ครับ มันจะมีทั้งหมด 5 ชั้นครับ โดยชั้นล่างๆอ่ะมันมักจะเต็มอยู่เสมอ และเพราะลานจอดรถชั้นล่างมันเต็มบ่อยครั้ง มันก็เลยทำให้ตัวคุณมินเลือกที่จะขึ้นไปจอดที่ชั้น 5 ซึ่งเป็นชั้นบนสุด เพราะว่าพอขึ้นไปทีไรก็จะเจอว่างตลอดเวลาไม่ต้องมานั่งเสียเวลาวนหาที่จอดเหมือนชั้นอื่นๆ แต่พอจอดรถเสร็จเนี่ยนะครับ ก็ต้องเดินไกลหน่อย ต้องยอมแลกนิดนึง และก่อนหน้าที่มันจะเกิดเรื่องที่ว่านี้ครับ คุณมินเธอบอกผมว่าเธอจอดรถที่นี่มาได้เกือบ6เดือนแล้ว โดยไอ้ช่วง6เดือนแรกก่อนหน้ามันไม่ได้มีอะไรผิดปกติเลย แต่จู่ๆพอมันจะเกิดเรื่องมันดันเกิดขึ้นมาซะเฉยๆแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ซึ่งที่ออฟฟิศของคุณมินไม่ได้เข้าออกงานเป็นเวลาเป๊ะๆนะครับ โดยปกติแล้วตัวเธอจะถึงประมาณ 11 โมงเช้าแล้วก็กลับบ้านประมาณทุ่มหนึ่ง ในวันที่เกิดเรื่องมันเหมือนวันอื่นๆทั่วไปเลยครับ คือหลังจากที่คุณมินเธอเลิกงานประมาณ 1 ทุ่ม เธอก็มาที่จอดรถชั้น 5 ของห้างที่ว่านี้ ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของลานจอดรถพอดี ในวันนั้นน่ะเธอมองไปรอบๆลานแล้วก็เห็นว่าลานจอดรถมันเงียบผิดปกติ ซึ่งในจังหวะที่คุณมินเธอเดินตรงไปยังรถตัวเอง เธอก็เหลือบไปเห็นว่ามันมีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ใกล้เสาคอนกรีต ห่างจากรถของเธอประมาณ100 เมตรเท่านั้น ผู้หญิงคนที่ว่านี้ครับ เธอสวมชุดทำงานสีอ่อนๆ คล้ายกับชุดของคุณมินเนี่ยแหละ ซึ่งท่าทางของผู้หญิงคนที่ว่านี้ก็ธรรมดาธรรมดาทั่วไป เหมือนคนทั่วไปที่ขึ้นมาเอารถตัวเองที่ลานจอดรถนะครับ ไม่ได้มีท่าทางแปลกประหลาดอะไรจนผิดสังเกตเลย ดูเผินๆเนี่ยเหมือนกับว่าเธอกำลังรอใครสักคนอยู่ด้วย ในตอนนั้นครับ คุณมินเธอไม่ได้สนใจนะ คิดว่าเป็นคนที่น่าจะจอดรถเหมือนกันเนี่ยแหละ หรือไม่ก็อาจจะเป็นลูกค้าของห้างที่มารับรถละมั้ง เพราะอย่างนั้นเธอก็เลยเดินตรงมาที่รถตัวเอง เพื่อเตรียมตัวที่จะขึ้นรถแล้วก็วนออกจากที่จอด ในตอนนั้นครับ จังหวะที่คุณมินขับรถผ่านผู้หญิงคนที่ว่านี้ ไม่รู้เหมือนกันทำไมเธอตัดสินใจจอดเทียบผู้หญิงคนที่ว่านี้ แล้วก็ลดกระจกคุยกับเธอ คือมองจากสายตาเหมือนกับผู้หญิงคนนี้เธอกำลังรออะไรสักอย่างหนึ่งหรือไม่ก็รถมีปัญหาหรือเปล่า คุณมินเธอก็เลยลดกระจกลงครับ แล้วก็ถามไป ว่ามีอะไรให้ช่วยไหมคะ ซึ่งผู้หญิงคนที่ว่านี้ครับ เธอก็พยักหน้าเล็กน้อย ก่อนจะตอบมาด้วยน้ำเสียงเบาๆ ว่ารถสตาร์ทไม่ติดค่ะ เธอพูดจบแล้วก็ชี้ไปที่รถของตัวเองครับ เป็นรถเก๋งคันสีขาวที่จอดอยู่ที่ลานจอดรถ และด้วยความที่ตัวคุณมินเองเธอไม่ได้มีความรู้เรื่องรถเลยนะครับ เธอรู้ตัวว่าเธอช่วยอะไรไม่ได้แน่ เธอก็เลยตอบผู้หญิงคนที่ว่านี้ไป ว่าเดี๋ยวเราขับไปบอกรปภ.ที่ชั้นล่างให้ขึ้นมาดูแล้วกัน พี่รปภ.เขาน่าจะช่วยได้ พอพูดจบคุณมินเธอก็ปิดกระจกลง แล้วก็ขับรถวนลงมาที่ชั้นล่างของลานจอด พอเจอรปภ.เธอก็รีบเปิดกระจกแล้วก็พูดกับพี่รปภ.ไป ว่ามีคนสตาร์ทรถไม่ติดที่ชั้น 5 รบกวนพี่ช่วยขึ้นไปดูหน่อยนะคะ หลังจากนั้นครับพี่รปภ.แกก็พยักหน้ารับทราบ แล้วก็เดินตรงไปยังลิฟต์ทันที โดยที่หลังจากนั้นครับ คุณมินเธอก็ขับรถออกจากห้างไป ขับรถกลับบ้านแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติ ซึ่งในวันรุ่งขึ้นครับคุณมินเธอก็ไปทำงานตามปกติเหมือนเดิม เอารถไปจอดที่ชั้น 5 ของห้างเดิม เพียงแต่ว่าครั้งนี้ในเช้าวันนี้เธอสะดุดตากับรถสีขาวคันเดิมของผู้หญิงคนเมื่อวาน คือมันยังจอดอยู่ที่เดิมอะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเมื่อวานรปภ.เขาช่วยซ่อมไม่ได้หรือเปล่า จนเธอรู้สึกสงสัยนะครับแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นอยากใส่ใจสนใจอะไรขนาดนั้น เธอคิดในใจว่าที่ห้างแห่งนี้มันก็มีรถจอดแบบข้ามคืนอยู่แล้ว ผู้หญิงคนเมื่อวานอาจจะจอดทิ้งเอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนก็ได้ หรือไม่ก็รถของเธออาจจะสตาร์ทไม่ติดซ่อมไม่ได้อะไรไม่มีอะไรก็ว่ากันไป เธอจึงจำเป็นจะต้องทิ้งรถข้ามคืนเอาไว้ที่ห้างแห่งนี้ หลังจากนั้นครับพอคุณมินเธอจอดรถเสร็จเธอก็ไปทำงานใช้ชีวิตประจำวันตามปกติ แล้วในวันนั้นนะครับเธอดันเลิกงานดึกด้วยเพราะว่ามีประชุมหลายส่วน ทำให้ตัวเธอมาถึงลานจอดรถเกือบๆ 3 ทุ่ม ในระหว่างที่เดินไปที่รถเธอก็บังเอิญเจอพี่รปภ.คนเดิม คนเดียวกันกับเมื่อวานนะครับที่เธอเป็นคนไปเรียกให้ขึ้นไปช่วยผู้หญิงที่ชั้น 5 คุณมินเธอก็เลยถามพี่เขาไป ว่าเมื่อวานที่บอกว่ารถสตาร์ทไม่ติดที่ชั้น 5 แล้วพี่ขึ้นไปดูน่ะเป็นยังไงบ้างคะรถเธอซ่อมไม่ได้หรอ แต่หลังจากที่คุณมินถามไปแบบนั้นครับพี่รปภ.แกก็ทำหน้าแปลกๆเล็กน้อย ก่อนจะส่ายหัวแล้วก็ตอบคุณมินกลับมา ว่าเมื่อคืนตอนที่ขึ้นไปชั้น 5 ตามคำพูดของคุณมินน่ะพี่เขาไม่เจอใครเลย พี่รปภ.แกเดินวนอยู่บนชั้น 5 ชั้น 4 ชั้น 3 เดินขึ้นขึ้นลงลงอยู่แบบนั้นเกือบ10 นาที แต่เห็นแค่รถจอดอยู่เฉยๆนะครับแต่ไม่มีผู้หญิงคนที่ว่านี้เลยแม้แต่คนเดียว แล้วตลอดทั้งคืนเนี่ยนะครับก็ไม่มีใครมาขอความช่วยเหลือหรือว่าแจ้งปัญหารถสตาร์ทไม่ติดหรือให้อำนวยความสะดวกอะไรเลยแม้แต่อย่างเดียว ในตอนนั้นครับคุณมินที่ได้ยินสิ่งที่พี่รปภ.พูด เธอก็พยักหน้าเข้าใจนะ ในใจคิดในแง่ดีว่าผู้หญิงคนเมื่อวานน่าจะให้คนมารับกลับบ้านละมั้ง แล้วก็เลือกที่จะจอดรถเอาไว้ที่เดิม แล้วหลังจากนั้น 3-4 วันครับคุณผู้ฟัง รถคันสีขาวคันเดิมที่ชั้น 5 ก็จอดล็อกอยู่ที่เดิมเหมือนเดิมปกติทุกอย่าง เหมือนกับว่าไม่มีใครมาซ่อมแล้วก็ไม่ได้ขยับไปไหนเลยด้วยซ้ำ จนคุณมินเองเธอรู้สึกสงสัยอยู่ในใจนิดๆเนี่ยนะเพราะว่าปกติแล้วรถที่จอดค้างคืนแบบนี้ มักจะถูกเคลื่อนย้ายครับหรือไม่ก็มีคนมาติดป้ายกำกับเอาไว้แต่รถคันนี้เหมือนเดิมทุกอย่างเลย ทีนี้มันมีวันหนึ่ง ในวันนั้นตอนที่คุณมินขึ้นไปถึงลานจอดรถชั้น 5 เธอตัดสินใจเดินไปดูรอบๆรถสีขาวคันนั้นเนี่ยนะครับแล้วก็เดินสำรวจทีละมุมด้วยความอยากรู้อยากเห็น เธอส่องสายตามองไปตามกระจกรถข้างรถท้ายรถแล้วก็ถือวิสาสะกล้องมือส่องเข้าไปในตัวรถด้วย ซึ่งพอมองเข้าไปแบบนั้นครับเธอก็เห็นว่าในรถมันมีทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย ไม่มีร่องรอยผิดปกติไม่มีใครอยู่ในรถแล้วก็ไม่มีสัญญาณด้วยว่ารถมีปัญหาอะไร จนกระทั่งหลังจากนั้นรู้สึกจะ5วันได้มั้งครับในช่วงเช้า คุณมินเองเธอก็เอารถขึ้นมาจอดที่ลานจอดรถชั้น5ของห้างที่ว่านี้ตามปกติ แล้วก็ยังเห็นรถคันสีขาวเหมือนเดิมจอดล็อกอยู่ที่เดิมเลย แต่ตอนนั้นน่ะมันเป็นช่วงกลางวันเนี่ยนะครับแสงพระอาทิตย์มันส่องเข้ามาด้านในทำให้คุณมินมองเห็นว่าด้านในรถสีขาวคันนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่ด้านใน คือมันเห็นไม่ชัดนะครับแต่เห็นว่าเป็นรูปร่างของคนแน่แล้วก็น่าจะเป็นผู้หญิงแหละเพราะว่าผมของเธอยาว และจากลักษณะที่เห็นคือผู้หญิงคนที่ว่านี้ครับกำลังนั่งอยู่ที่เบาะคนขับ ทำท่าทำทางเหมือนกำลังเอนหลังหลับแต่หัวของเธอเอียงไปทางกลางรถ เหมือนกับคนนอนหลับนะครับเอนตัวนอนแต่ว่าหัวเหมือนหัวพลิกไปอีกฝั่งหนึ่ง คือดูแล้วอ่ะมันดูไม่ธรรมดาแล้วก็เหมือนกับว่ารถมันไม่ได้สตาร์ทเอาไว้ถ้านอนแบบนั้นแบบไม่เปิดกระจก มันก็ดูแปลกๆอะครับคุณผู้ฟัง เพราะแบบนั้นคุณมินเธอก็เลยคิดครับว่าอาจจะเป็นผู้หญิงเดียวกันกับคนก่อนหน้านี้ที่เธอเห็นหรือเปล่า และเพียงเสี้ยววินาทีหลังจากนั้นในระหว่างที่คุณมินกำลังงงๆกับภาพตรงหน้า ผู้หญิงในรถสีขาวคันนั้นครับมันก็เหมือนกับว่าเธอสะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วก็เริ่มทำท่าทำทางเหมือนหายใจไม่ออก มือทั้งสองข้างของเธอจับที่คอตัวเองแล้วก็กวัดแกว่งปัดป่ายไปมา เหมือนกับคนพยายามสู้กับตัวเองแล้วก็ขอความช่วยเหลือยังไงอย่างนั้นเลย ซึ่งจากท่าทางที่คุณมินเห็นแบบนั้นครับเธอก็ตกใจมากๆแล้วก็รู้สึกกลัว ทำให้เธอรู้สึกหายใจไม่ออกตามไปด้วยนะครับ ด้วยความตกใจครับคุณผู้ฟังคุณมินเองเธอก็เลยรีบตรงไปที่รถคันนั้นแล้วก็รีบเคาะกระจกรถ พยายามจะทำทุกวิถีทางที่จะเปิดรถนะครับแต่มันเปิดไม่ออกจริงๆโดยที่หลังจากนั้นพอผู้หญิงในรถเห็นว่าคุณมินเห็นเธอแล้ว เธอก็หันหน้ามองมาทางคุณมินแล้วก็ส่งสายตาเหมือนกับว่าเธอกำลังขอความช่วยเหลือ ในตอนนั้นครับคุณผู้ฟังคุณมินเธอบอกผมว่าเธอมือสั่นไปหมด พยายามงัดแงะเปิดประตูหรือขอความช่วยเหลือยังไงมันทำไม่ได้เลย บริเวณนั้นน่ะมันเป็นลานจอดรถชั้น5ที่รถน้อยอยู่แล้วครับแล้วก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ประจำชั้นด้วย เพราะอย่างนั้นเธอก็เลยพยายามรวบรวมสติแล้วก็ตัดสินใจวิ่งเข้าไปในห้างเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่ด้วยความที่ 11 โมงของวันธรรมดาห้างมันเพิ่งเปิดครับเลยยังไม่มีลูกค้าแล้วก็มีพนักงานเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้น คุณมินเธอจึงพยายามเรียกพนักงานที่เริ่มมาเปิดร้านนั่นแหละขอความช่วยเหลือแล้วก็รีบชี้มือชี้ไม้ไปที่ลานจอดรถใหญ่เลย ซึ่งพนักงานในห้างก็ทำหน้างงๆนะครับแล้วก็มองหน้ากันสลับกับมองหน้าคุณมิน แต่เหมือนกับว่าสีหน้าของคุณมินเธอจะออกละมั้งสีหน้าเธอดูตกใจแล้วก็เหมือนพูดไม่ค่อยเป็นคำ พนักงานในห้างก็เลยเข้าใจครับรีบวิ่งตามคุณมินไปที่ลานจอดรถชั้น5พอดี แต่หลังจากที่ทุกคนออกไปที่ลานจอดรถเนี่ยไอ้สิ่งที่พนักงานทุกคนเห็นมันดันกลับไม่เหมือนกับที่คุณมินเห็นก่อนหน้านี้เลย เพราะว่าไอ้รถคันสีขาวคันเมื่อกี้ครับมันจอดอยู่ที่เดิมแต่ผู้หญิงที่อยู่ในรถน่ะ หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ในตอนนั้นคุณมินเธอพยายามอธิบายเรื่องที่เห็นให้พนักงานฟังทั้งหมดเลย พยายามบอกพนักงานที่มาช่วยไปครับ ว่าเธอเห็นจริงๆนะมีคนไม่สบายอยู่ในรถแล้วก็ทำท่าทางเหมือนกับว่าเธอจะหายใจไม่ออกด้วย แต่พนักงานพอได้ยินคำพูดของคุณมินเนี่ยเขาก็ถามกลับมาเป็นเสียงเดียวกันเลย ว่าตอนนี้อยู่ไหนผู้หญิงคนที่อยู่ในรถก่อนหน้านี้ที่คุณบอกอะอยู่ไหน ซึ่งคุณมินเองเธอก็ตอบไม่ได้หรอกครับเธอทำได้เพียงเกาหัวแล้วก็ขอโทษพนักงานไป ซึ่งมันน่าแปลกนะครับคุณผู้ฟังตอนนั้นน่ะถึงเรื่องแปลกๆมันจะเกิดขึ้นตรงหน้า แต่คุณมินเองก่อนหน้านั้นไม่ได้เคยคิดถึงเรื่องผีสางอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่มีอยู่ในหัวเลยครับเพราะว่ามันยังเช้ามาก คือตอนกลางวันแสกๆอ่ะไม่มีใครคิดหรอกครับว่าจะเจอผีหลอก สิ่งเดียวที่เธอคิดอยู่ในหัวตอนนั้นก็คือ ผู้หญิงที่อยู่ในรถก่อนหน้านี้เธอหายไปไหนกันแน่ และถ้าเธอเป็นคนทำไมเธอถึงไม่เปิดรถออกมาแต่ถ้าเธอเป็นผีทำไมเธอต้องมาขอความช่วยเหลือคุณมินด้วย จนกระทั่งหัวค่ำในวันนั้นครับพอคุณมินเธอเลิกงานเธอก็เดินไปที่ลานจอดรถเพื่อเอารถเหมือนทุกวัน และคราวนี้เนี่ยสายตาเธอเดินกวาดไปที่ชั้น5ทันที แต่รถสีขาวคันนั้นมันหายไปแล้ว ไม่อยู่ที่เดิมครับไม่เหมือนเมื่อเช้าเลยเมื่อเช้ายังหลอนๆอยู่เลย เธอไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าไอ้รถคันนั้นถูกย้ายไปจอดชั้นอื่นหรือว่าย้ายไปไหนแล้ว แต่ถึงเธอจะงงนะแต่ในใจก็รู้สึกแบบโล่งใจแบบแปลกๆในวินาทีเดียวกันนั้นครับคุณผู้ฟังความประหลาดมันดันแวบเข้ามาในหัวแบบไม่ทันตั้งตัวเหมือนกัน คือเธอคิดว่าไม่แน่นะผู้หญิงคนที่เธอเห็นน่ะอาจจะไม่ใช่คนแล้วจริงๆก็ได้ ซึ่งพอเธอคิดแบบนั้นสันหลังของเธอก็เย็นวาบขึ้นมาทันที เหมือนกับว่ามันมีพลังงานอะไรบางอย่างรู้ความคิดของเธอ จนทำให้เธอขนลุกซู่ไปทั้งตัว เพราะอย่างนั้นครับเธอก็เลยรีบขึ้นรถตัวเองทั้งๆที่มือยังสั่นอยู่นั่นแหละ แล้วก็ขับรถออกจากลานจอดรถด้วยความรีบร้อนไม่กล้าหันหลังไปมองอีกเลย ทีนี้มันมีจังหวะหนึ่งครับด้วยความที่มันยังกระวนกระวายใจอยู่ด้วยแหละ จังหวะที่ขับรถพ้นมุมแล้วก็กำลังจะขับผ่านจุดที่รถคันสีขาวก่อนหน้านี้เคยจอดอยู่นะครับ คุณมินเธอดันเผลอเหลือบไปมองกระจกมองข้างแบบไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งพอเธอมองออกไปสิ่งที่กำลังรอเธออยู่น่ะมันคือภาพของผู้หญิงคนเดิม ผู้หญิงคนนั้นเธอแต่งตัวเหมือนเดิมทุกอย่างไม่ต่างจากที่คุณมินเจอในวันแรกเลย ทั้งเสื้อผ้าสีผมท่าทางทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะๆ เธอยืนอยู่ข้างเสาคอนกรีตต้นเดิมที่คุณมินลดกระจกแล้วก็ถามเธอว่าให้ช่วยอะไรไหม อยู่ในตำแหน่งเดิมเป๊ะๆเลย ไม่ขยับไม่โบกมือไม่เรียกอะไรเลยด้วยซ้ำ เธอแค่ยืนเฉยๆครับแล้วก็หันหน้ามองมาทางรถคุณมิน ซึ่งในวินาทีนั้นนั่นแหละครับมันเป็นวินาทีที่คุณมินเธอรู้ว่าการเจอผีมันเป็นแบบนี้นี่เอง เพราะว่าในหัวตอนนั้นคือมันขาวโพลนไปหมดทุกคน มันวิ้งไปหมดแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อดี ตัวทั้งตัวมันเย็นไปหมดแล้วก็รู้สึกขนลุกขนชันทำอะไรไม่ถูกแล้วก็ได้แต่เหยียบคันเร่งแล้วก็หมุนพวงมาลัยให้ออกมาจากจุดๆนั้นโดยเร็วที่สุด โดยที่หลังจากวันนั้นนะครับคุณมินเธอก็กลัวมากกลัวจนขึ้นสมองเลยล่ะ แต่ด้วยความที่ยังจำเป็นจะต้องเอารถไปจอดอยู่ที่ห้างเดิมในทุกๆวันเพื่อไปทำงานนะครับ เธอก็เลยตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นไม่ไปจอดชั้น5แล้วละกัน ไปจอดชั้น1ชั้น2ไปเบียดเบียดกับคนอื่นเนี่ยแหละจะได้ไม่วังเวง แล้วเวลามาเอารถเนี่ยก็จะมีคนอยู่เยอะแยะในชั้นที่มันคนพลุกพล่านนะครับ ทำแบบนั้นน่าจะสบายใจมากกว่า แล้วก็รู้สึกปลอดภัยขึ้นเยอะ คุณมินเธอบอกผมว่าหลังจากวันนั้นรู้สึกว่าหลายวันอยู่นะจนเธอทำใจได้ระยะหนึ่งอ่ะ มันบังเอิญนะครับเธอไปสอบถามพี่รปภ.คนที่เธอเคยเจอ ว่ารถคันสีขาวบนชั้น5หายไปไหนแล้ว โดยที่พี่รปภ.คนนั้นเขาก็เล่าให้ฟังว่า มันมีญาติของผู้หญิงคนนั้นมาติดต่อขอเอารถออกไปจากห้างครับ เนื่องจากเจ้าของรถเขาเสียชีวิตแล้ว ในตอนนั้นพอคุณเมนเธอได้รู้ความจริงเธอก็ช็อกไปเลย ปากสั่นไปหมดเลยนะครับคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นแหละเพราะว่าสิ่งที่เธอเห็นมันก็ฟ้องชัดแล้ว แค่เธอยังทำใจไม่ได้ว่าเธอเจอผีเท่านั้นเอง คุณมินเธอถามพี่รปภ.ไป ว่าพี่รู้หรือเปล่าว่าผู้หญิงคนนั้นเธอเสียได้ยังไงเสียเพราะอะไร แต่พี่รปภ.เขาก็ตอบกลับมาได้เพียงแค่ว่าพี่เขาไม่รู้ครับ เพราะว่าญาติก็ไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมเอาไว้ บอกแค่ว่าเจ้าของรถเสียชีวิตไปแล้วแล้วก็ขออนุญาตเอารถออกจากพื้นที่เท่านั้นเอง พี่รปภ.เขามีหน้าที่อำนวยความสะดวกให้แค่นั้นครับ เขาก็เลยไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรด้วย ซึ่งจนท้ายที่สุดเรื่องราวของวิญญาณผู้หญิงรถคันขาวคันนั้นมันก็เป็นปริศนานะครับ เพราะว่าคุณมินเองพยายามหาที่มาที่ไปแล้วล่ะว่าเธอจากไปยังไง แต่ก็ไม่มีใครรู้ไม่มีใครตอบได้เลยสักคน แต่ถึงจะไม่มีใครตอบได้มันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่คุณมินเธอมั่นใจ ว่าสิ่งที่เธอเจอน่ะเป็นวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นแน่นอน 100% พอยต์หลักมันคือวันแรกที่คุณมินได้เจอเธอนั่นแหละครับคุณผู้ฟัง คุณมินเธอบอกว่าเห็นผู้หญิงคนนั้นเธอทำหน้าเศร้าๆอ่ะนะแล้วก็เหมือนกับกำลังรถสตาร์ทไม่ติดพยายามขอความช่วยเหลือแต่เธอไม่ยอมเอ่ยปากพูด คือจ้องมองมาที่คุณมินด้วยสายตาละห้อยอ่ะคุณมินเธอก็เลยใจอ่อนครับลดกระจกลงแล้วก็ถามว่ามีอะไรให้ช่วยไหม ตรงจุดนี้ครับคุณผู้ฟังผมคิดว่าเป็น keyword เลย คือการที่เห็นวิญญาณแล้วก็ไปถามวิญญาณว่ามีอะไรให้ช่วยไหม คราวนี้วิญญาณก็ปรากฏตัวให้เห็นรัวๆสิว่าเธอต้องการอะไร แต่ก็อย่างว่าแหละอย่างที่ทราบกันดี คือดวงวิญญาณทุกดวงอ่ะไม่สามารถบอกได้ชัดๆนะครับ บางดวงก็บอกได้ชัดนะ ถ้าเกิดว่ามีบุญมากพออะไรแบบนั้น ตรงจุดนี้ดอกจันว่าเป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับ บางดวงวิญญาณน่ะก็ทำได้แค่ปรากฏตัว หรือบางดวงวิญญาณก็อาจจะบอกได้แง้มๆว่าเขาต้องการอะไร ไม่สามารถพูดแบบตรงไปตรงมาได้ และเพราะคุณมินเป็นคนไปเห็นเธอก่อน แล้วก็เอ่ยปากให้เธอบอกว่าเธอต้องการอะไรให้ช่วยอะไร ดวงวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นก็เลยปรากฏภาพสุดท้ายของเธอที่เสียชีวิตในรถให้คุณมินเห็น ไม่แน่นะครับคุณผู้ฟัง ผมเดาว่าผู้หญิงคนนั้นเธออาจจะมีโรคประจำตัวหรือเปล่า หรือไม่ก็ตัดสินใจปลิดชีวิตตัวเองในรถคันนั้น เธอก็เลยทำภาพสุดท้ายว่าเธอไม่มีอากาศหายใจให้คุณมินได้เห็นนั่นเอง และคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณมิน ตัวคุณเองคิดเหมือนผมหรือเปล่าว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องราวนี้มันเป็นเพราะว่าคุณมินเห็นผีแล้วก็ไปถามผีนั่นแหละว่าให้ช่วยอะไรไหม แต่ก็ยังว่าแหละเนาะใครจะไปรู้ว่าคนที่เห็นตรงหน้าเป็นวิญญาณหรือว่าเป็นคนที่ไม่มีชีวิตอยู่แล้ว ถามไปด้วยความอัธยาศัยดีครับ และเพราะแบบนั้นก็เลยได้ประสบการณ์หลอนมาเล่าให้ผมฟังเนี่ยแหละ หรือคุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานอ่านและตอบกลับคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆครับ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ไฟโซลาร์เซลล์จาก Modi Solar ครับ ในมือผมเนี่ยมันเป็นรุ่น 80 วัตต์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนกดในตะกร้าเหลืองข้างๆเนี่ย มันจะมีหลากหลายวัตต์มากเลย ให้จำง่ายๆอย่างหนึ่งก็คือถ้าใช้ในพื้นที่ที่มันค่อนข้างจะแคบหรือว่าพื้นที่จำกัด อย่างเช่นโรงรถหรือว่าทางเดินก็ 80 วัตต์ขึ้นไปก็ใช้ได้หมดเลยครับ แต่ถ้าหากว่าทุกคนเอาไปใช้ในพื้นที่โล่งแจ้ง สนามหรือว่าแม้แต่ในสวนนะครับ ผมแนะนำให้เป็นตัวที่วัตต์เยอะๆขึ้นมาหน่อย มันจะได้สว่างมากขึ้นนั่นเอง และถ้าหากว่าคุณซื้อตั้งแต่ตัว 80 วัตต์ขึ้นไปนะครับ มันจะมีรีโมทที่สามารถปรับไฟได้ 3 สี นั่นก็คือแสงสีขาว แสงสีนวล แล้วก็แสงสีส้มครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ